ผมไม่ใช่คนอย่างนั้น
ฮะ ยิ่งกว่านั้นอีก <laughs>
ชอบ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 ความตกมุก
นั่นนี้อีกแล้ว
ตามมังกรมา มังกรมาแล้วฮูลาฮูเลฮูเลฮูลา อาสเกโดยูเมโบ ฮาชุงาชูเม มาดาทิมาชีเคอมาคือฮันจะปืนนี่ไงเอาพีคิวอะไร
โอ้ย
ครับ
วะเนี่ย พี่ผมโดนปีบอ๋อ
โอ้ย
รอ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 
สวัสดีครับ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 
โอ้
ปึ๊บ
โอ้โห เฮ้ยมันมีคิตตี้ต่อน่ารักจังอ่ะ
มาละ
พี่มีคิตตี้ด้วยขอบคุณกดหัวใจรัวๆนะครับ thank you very much โจะ ลุงโทนี่หน้าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ลุงโทนี่ เฮ้ยพี่มันมีตัวฮอทดอกคอยาวด้วยดูดิ มันมีตัวคอยาวด้วยเหรอ
เมจิไหนเนี่ยน้องเมจิพี่คิวป่ะ
เมจิ2003
เมจิกทวินหรือเปล่าพี่
ใช่เมจิ 2003 TH สวัสดีน้องเมจิด้วยนะครับ
สองชั้นสองชิ้น มังกรมา ตามมังกรมา
ใช่จ้า
ไป
ตามมังกรมา
2003 ในปีเกิดหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ถ้าใช่คือ
ตามมังกรมาครับ
เกิดปีเดียวกันนะเนี่ย
ใครเดินข้างบนเนี่ยเพื่อนเราเหรอ
เพื่อนเรามัน show off อ่ะพี่
ครับนั่นสิ
หมั่นไส้ว่ะ
เราแกล้งยอมแพ้ป่ะให้เพื่อนตกรอบ
ขอให้ชนะนะคะได้เลย
หมั่นไส้ว่ะพี่ มา show off โชว์ตึงเอ้ย
จะเอามงให้ได้
เออ
ไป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 พี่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  พี่
เออ
มังกรมันบินไม่ได้ มังกรผมมันบินไม่ได้พี่ทำไงอ่ะ
ก็บินไม่ได้ก็เดินอ่า
เฮ้ยคิตตี้คิตตี้อย่าไปอย่างนั้นดิชิบหายเอ้ยมึงใจเย็นดิ มึงทีมใครเนี่ย ลุงตาแก่ฟูไว้ จ้า
แต่แดดแดดแดด
ยอม
เข้าเส้นชัยเป็นที่สี่มั้ง
ก็ได้ เฮ้ยใจเย็นดิชิบหายมึงจะรีบไปไหนอะมึงใจเย็นดิเฮ้ย
เพื่อนเข้าแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
จิตฝันนี้มารอนานปี
เออ
เฮ้ยนี่ไงจืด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 มังกร
ไวกิ้งใครเนี่ย โม สู้ๆนี่มังกร
เฮ้ยอย่าห้ามเป็นกล้ามโชว์
ไอ้เขาเส้นนั่นไงฟูทำคะแนนหายไปหล่นไปหนึ่งคะแนนโดนแซงเข้า ที่สองอยู่ที่สองอยู่ เอ้ยคือที่หนึ่งแล้วโอ้ยแต่เราเข้าหมดแล้วนะ
สบายใจ
ที่หนึ่งที่หนึ่งเฮ้ยที่หนึ่งเว้ย
เย
เรียบร้อย้ ที่หนึ่งขอบคุณครับการกดใจ
First place โอเค
เฮ้ย ไอ้พวกคอยาวมันร่วงไปแล้วพี่ เฮ้ยด่านนี้เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
อย่าพลาดล่วงเองนะ
ไม่ผมนี่มันช่ำอยู่แล้วด่านเนี้ย
โอ้โห ได้ละ
เป็นยังไงคุณโมถอนหายใจดังเชียว
เอ้ย
ข้างหน้านั่น
คุณโมไม่ต้องระวัง
วายมีผลไม้ด้วย
ข้างหน้านั่น
โอ้ย เยี่ยมมันมีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ระวังระวังระวัง
โอ้โหต้องระวังโอ้ยต้องระวังตัวเองแล้วล่ะพี่ชาย
ครับ
ไม่ได้หลับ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 โอเคเฮ้ยลับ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 
บึ้ม
มาดีครับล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 ับโอ้ย
ไปแดมไปแดมแปมแปมล่วงไปแล้วหนึ่งไม่รู้ใครครับ
ลับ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  ลับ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 เอาเพื่อนตุยเพื่อนตุยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่เพื่อนเรายังอยู่เพื่อนเราเก่งอยู่
โอ้ ย
เฮ้ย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 
ล่วงไปหนึ่งไม่รู้ใคร
เฮ้ยเหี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 ้ยเพื่อนตุยจริงอันนี้เพื่อนตุยจริงพี่
โมนี่เอง โมเพื่อนเรานี่แหละ
ไม่เป็นไรคุณโม
เดี๋ยวฟูดึงให้ไปดึงเอาคะแนนคนอื่นลงแล้ว
เดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้เราอยู่
นี่ไงจับได้แล้วตัวหนึ่ง
ใจเย็นๆนี่พี่เอง
ไอ้หมีมาเฮ้ยเดี๋ยวผม
เฮ้ยฟูฟูฟูไปแล้วอีกหนึ่งนั่นแหละบอกแล้วเล่น
เฮ้ยแต่แต้ม
<laughs> ไปดึงเขา
ผมโดนสตรอเบอรี่
นั่นเหลือพี่คนเดียวสบายแล้วแล้วจะคะแนนอยู่ที่สองตอนเนี้ย
ไหวชิวพี่
เฮ้ย
สบาย
เอ้ยที่สี่คะแนนยังไม่หยุดว่ะแปลว่าที่แล้วพี่แปลว่า
ยังไงเราก็ผ่าน
ยังไม่การันตีเข้ารอบนะ
ยังไงเราก็ผ่านพี่
ที่สามแล้วที่สามแล้ว
ผ่านไปเลย
ว้ายผลไม้มา
เฮ้ยทีมนู้นเขาตกทีมนู้นเขาตกทีมนู้นเขาตก
เออ
10 วิพี่10 วิ
อย่าดึงอย่าดึง
เออ เออเฮ้ยเฮ้ยไอ้สกังพี่ไอ้สกัง
ห้า สี่ สาม
เตอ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 
สอง
อย่าดึง
อ่ะ เย
โอ้ยเกือบไป้
เหลือกี่ทีมเนี่ย
สาม
สี่สามทีมอีกแล้วสามเหลี่ยมสามประสานหรือว่าพี่เพื่อนเขาออกก็บอก
ทีม นั่นสิ
เล่นตามเบอร์ได้เลยน้องไอคอน ปั๊มหมอปั๊มฝีมือสตอมเบอร์กายอ่ะ
อืม
สบายใจ
อือหืออือหือ
สวัสดีครับ
กด W ค้าง
ว่าไงพี่
กด W ค้างละ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายใจ
น้ำที่หนึ่งที่หนึ่ง
สบายใจ
ที่หนึ่ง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 
ไปครับ ที่ซองที่ซองที่ซอง
ที่หนึ่ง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 
โอ้ยโอ้ยเจอเป่าโอ้ยเจอเป่าโอ้ยเจอเป่า
ที่หนึ่ง
ไปครับไปครับที่ซอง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  ที่ซองครับที่ซองที่ซอง
อะไรวะน่ะ
อุ้ย ที่ซองโอ้ยมังกรที่ซองมังกรที่ซองโอ้โอ้ว้าวอู้ว้าวอู้ว้าวอ่ะ
โอ้ว้าวไปแล้วน้ำแล้วน้ำแล้ว
ที่ซอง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 อยู่ที่ซองอยู่พี่คิวผมมาแล้ว
ครับ
โอ้ยโอ้ยมังกรมังกรโดนที่ซองอยู่ที่ซองอยู่ที่ซองอยู่ที่ซอง
ไปไปไป
ที่สองสบายใจ
ตึงตะดึง
เย้ที่สอง
ว่าไง ว่าไง
ที่สอง ที่สอง
โอเค
ที่สอง โหพี่คิวช่ำพี่คิวช่ำ
โอเค
อยู่แล้ว
ไปด้วยไปด้วยโอ๊ย
เออที่หนึ่ง ครับผม
ว้ายเอ้ยกระโดดก่อนไม่ทัน
เอ้าที่สองหายไม่ใช่ฟูเหรอ
ไม่
<laughs> ไอ้ที่หนึ่งตอนนี้
ไม่ใช่แล้วพี่ กระโดดก่อน
ใจเย็นๆเกาะปุ๊บอ้ายฟู
เฮ้ย โอ้โห
ถ้าเอาชัวร์ไปด้านข้างถ้าเอาชัวร์ไปด้านข้าง
ผมว่าผมไปข้างๆดีกว่า เออไปโอ้ย ไอ้ปืนเชี่ยนี่
อ้าว
ตอนนี้เราอยู่ที่สองนะครับเราอยู่ที่สองนะครับ
ไอ้ปืนเชี่ยนี่ โอ้โหที่ซองที่ซองที่ซองวู้ เฮ้ย
เอ้ยขึ้น
เออ ไม่ลุ้นไม่ลุ้น สบายพี่ด่านนี้
เนี่ยบอกแล้วเหลือสามคนน่ะยังไงก็แพ้
เออ ใช่ไหมคุณโม
เอือก
ผมพูดแค่นี้แหละ
โอ้ยหนุ่มเป็นชอบนันนี่
มันคือการเสียสละ
จึ๊บ
พี่เห็นตัวหุ่นเหล็กนั่นไหมเดี๋ยวผมจัดการเอง
จัดไปครับจัดไป
ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการ
อย่ามาวิ่งตามผม
มานี่มานี่มึงมานี่
แมวไม่ดี
มึงมานี่เฮ้ยไอแมวดำแมวดำขย้ำปูนา
แล้วใครล่วงไปแล้วเนี่ย
แมวดำขย้ำปูนาแมวดำจ้างเหมียวเหงา
ของเรานี่ใครล่วงเนี่ยเพื่อนเหรอ
แมวดำมาจ้างเหมียวเหงาเพื่อนล่วงเพื่อนล่วง เฮ้ยทำไมเพื่อนล่วงเร็วจังอ่ะเพื่อน
ใช่
เดี๋ยวล่วงตามนะไอ้นี่ เฮ้ยแมวดำอุ้ย
ระวังดึงนะระวังดึงนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เอ้ยอยู่นิ่งๆดิแมวดำไอ้แมวเหี้ย มาดิ จะไปไหนไอ้แมวดำกูแค้นมึงกูแค้นมึงนานมากนี่ไงขอจับหน่อย
ตื้อ ไอหุ่นตัวนี้มันตามตลอดเลยมันจะดึงปะเนี่ย
คุณโม
ล่วงไปหนึ่งครับฝั่งโน้น
ตึงมากตอนนี้
ฝั่งโน้นล่วงไปหนึ่งแล้ว
คุณโมแบบยืนนิ่งแบบตึงๆเลย เอ๊ะอย่านะ ใจเอ๋ตัวเอง
ตื้อ
จับนี่อีกนิดเดียววาย เสียวตูดวายเสียวตูด
โดนกลัวโดนดึงนั่นแหละ
วายเสียวตูด ทางนี้ทางนี้ทางนี้วายเสียวตูดโอ๊ยเฮ้ยจับโอ๊ย จะจับไอ้ตัวนี้เสียวตูดเอ้ยจะมาจับ นี่ไอ้ล่วงไปดิเฮ้ย Holy shit มันมี step มันได้
ไปแล้วหนึ่ง
ตกแล้ว
step มันได้ step มันได้ไม่มึงก็กูแหละมา
อันนี้เหลือสองเหลือสอง
มา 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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาเลยมากระดูกนี่ไงมาดิ
โทษทีว่ะพี่ล่วง <laughs> เหลือฟูคนเดียวแล้วนะ
ชิบหายแล้วพี่ไม่เป็นไรผมได้ผมไหวไหวชิวไหวชิวเสนียงเสนียงสิงปรุเสนียงสิงปุ๋ย
ระวังโดนดึงระวังโดนดึง
อันนั้น อันนั้นอันนั้น
อ่ะล่วงไปหนึ่งเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
แต่ว่า ไอ้ไก่เอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอว้าว
เอ้ย
เอาเหรอว้าว
ฟูฟูหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งได้แชมป์
Holy shit
<laughs>
เย้
เย้ มังกร พังงา
<laughs>
ผมขอบินขึ้นฟ้าไปก่อนแล้วกันนะพี่ชาย
เออ
ไปแล้ว
โอ้ย นี่ได้แชมป์แล้ว
เย้ได้คอนเทนต์แหละ <laughs> เล่นมา นับ20 เกม <laughs> แชมป์เกมหนึ่งคุ้มไหมเนี่ย
คุ้ม